มาอีกสไตล์ มาอีกสไตล์หนึ่ง
นี่แนวเซอร์เซอร์นะ
ครับผมไอซ์นะครับพลาทิพย์จีนาเพนครับ ไม่ได้หล่อถึงใจแต่ยาวถึงไส้กันแล้วกันครับ
คุณเริ่มต้นในการเปิดไฟ ผู้ชายคนนี้น่าสนใจยังไงฮะ
เขาสักไงนะ
สัก
สักใช่รอยสักมันเห็นแล้วแบบ
อยากบอกกับพี่ไอว่าอยากเอาน้ำแข็งเข้ามาแช่ในตู้เย็นนะ
ถ้าดูเซอร์เซอร์แบบนี้อาชีพเขาเป็นอย่างไรดับไฟได้ทุกเมื่อถ้าคุณไม่ชอบใจนะครับ
ตอนนี้อาชีพก็คือขับรถส่งของครับอยู่ที่โรงงานพลาสติกครับ ทำไมถึงมาประกอบอาชีพส่งของก็เป็นธุรกิจของที่บ้านนะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมเป็นลูกเจ้าของบริษัท
ที่เขาบอกว่าที่บ้านเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับขึ้นรูปพลาสติกฉีดพลาสติกก็เลยคิดว่าเราต้องมีคางกับจมูกเพิ่มแน่เลย
เดี๋ยว
คนละกันนะ
เขาทำแบบนี้
งานก่อสร้างฮะ
อ๋อก่อสร้าง
ไม่ใช่พลาสติกเซอร์เจนฮะงานก่อสร้างฮะ
เขาไม่ได้ทำซิลิโคนค่ะ
ไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันต่อครับของรักของหวง แหมมีมาโชว์กันอ๋อเราเป็นคนรักสัตว์นะโอเค
อ๋อโอเค
ในย้ำว่าของคุณงานอดิเรกคุณคือคุณเลี้ยงพวก exotic pet แบบนี้
ใช่ครับ
แนะนำให้เรารู้จักนกตัวนี้หน่อยฮะ
ตัวนี้ชื่อปีโป้ครับ
ปีโป้
เป็นนกกระตั้วมอลคัน
ฮะ
จริงๆมีหลายอย่างครับแต่ว่าวันนี้พามาอีกอย่างหนึ่งน่ารักกว่านี้อีก
อุ้ยเป็นตู้อย่างนี้ต้องเป็นปลาทองแน่ๆเลย
จริงเหรอ
ฮะว้ายแอมเบอร์เป็นคอลลาเจ้ฮะ
จระเข้ นี่ไงเล็กดาวิกาชอบ นี่ไงเอาไปเล่นกับไก่แกไง
เห็นมีอาหารอยู่ตรงหน้าอก
เนี่ยมีไก่เนี่ยไอ้
ไม่มีค่ะ
เก็บไก่เลยเก็บไก่เลย
หนูไม่ชอบสัตว์แปลกๆค่ะ หนูก็แปลกพออยู่แล้ว
เอาเกรงว่าเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าเกิดเห็นอีเล็กยาวิการนึกว่า นอกจากนกกระตั้วมันเลี้ยงคิงคองด้วยเว้ย เหมือนมาร์ททำไมคุณตัดใจเปิดไฟให้ผู้ชายคนนี้ฮะ
รู้สึกว่าสัตว์ทุกตัวบนโลกเป็นเพื่อนกันฮะเราอยู่ด้วยกันได้หนึ่งผมไม่กลัวสัตว์
ฮะ
เพราะว่าผมอยู่กับ29คนได้ผมไม่ต้องกลัวอะไรเลย
แล้วก็ บนเวทีนี้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรไม่มีใครพวกใครกูพวกกู
ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับหนุ่มโสดที่อยู่ตรงนี้นะฮะบักบอยเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด ส่วนเตมาจากหมู่บ้านสเมิร์ฟนะครับ ดับไฟอีกคนหนึ่งและพายคนหนึ่งมาเจอเรา
โอ้ยตื่นเต้นนะ
คุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปเดทกัน
ด้วยค่ะ
ของฉันแล้วเราจะไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียง